Jesus. All right. Well, I have just one thing to share that was on my heart the other day. I think this is important for all of us right now in this season.
สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจผมที่ผมอยากจะแบ่งปัน
This is Paul, and he's talking about that he doesn't even judge himself.
ที่เมื่อเปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้ตัดสินตัวเอง
If we're going to walk in the now with God,
ว่าเราได้เดินกับพระเจ้า
we've got to receive the blood and the washing away of our past.
เราจำเป็นที่ต้องรับโลหิตรับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วก็ชำระเราให้พ้นจากอดีต
We don't have grace for our past.
เราไม่มีพระคุณสำหรับอดีต
Because staying in the past, there's no grace in that.
ถ้าเรายังคงอยู่ในการเปิดเผยสำแดงหรือว่าสิ่งเดิมๆสิ่งที่มันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วเราจะไม่มีพระคุณที่จะอยู่ที่นั่น
<laughs> And God says, do not worry about tomorrow.
และพระเจ้าบอกว่าอย่ากังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้
There's no grace for tomorrow or next week or next month. We don't have grace for that.
เราก็ไม่มีพระคุณที่จะสำหรับของพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าและเดือนหน้าปีหน้าในวันนี้
So we don't have grace for our past and we don't have grace for the future.
เราไม่มีพระคุณสำหรับอดีตและไม่มีพระคุณสำหรับอนาคต
We only have grace for now.
แต่เรามีพระคุณสำหรับเวลานี้
So it's important that we stay in the grace of today, the now with God.
สำคัญมากที่เราจะอยู่วันนี้อยู่ในพระคุณของพระเจ้า
And just stay in that revelation. And as we walk with God and we walk with revelation of now,
และอยู่กับพระเจ้าในขณะที่เราเคลื่อนกับพระเจ้าแล้วให้อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าแล้วก็รับการเปิดเผยสำแดงใกล้ชิดจากพระองค์
there will be fruit.
แล้วมันจะเกิดผล
Because the revelation of God will always produce fruit.
เพราะการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้าจะทำให้เกิดผล
So this is what Paul is saying here.
นั่นคือสิ่งที่เปาโลได้พูด
In 1 Corinthians chapter 4,
ใน1โครินธ์บทที่4
says, this then is how you ought to regard us as servants of Christ and those entrusted with the mysteries of God that God has revealed.
ดังนั้นแล้วคนทั้งหลายจึงควรถือว่าพวกเราเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์และควรถือว่าพวกเราเป็นผู้ได้รับมอบหมายสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า
Okay, verse 2.
ข้อ2ได้บอกว่าผู้ได้รับมอบหมายนั้นต้องเป็นคนพิสูจน์แล้วว่าสัตย์ซื่อ
Verse 3.
ข้อ3บอกว่าข้าพเจ้าไม่ค่อยใส่ใจหากถูกท่านหรือใครคนใดมาตัดสินอันที่จริงแล้วข้าพเจ้าก็ไม่ตัดสินตัวเองด้วยซ้ำ
There's Paul saying, I don't care. I care very little how other people judge me. And then he says, I don't even judge myself.
เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้สนใจว่าใครจะมาตัดสินและข้าพเจ้าก็ไม่ได้ตัดสินตัวเองด้วย
If we're going to walk in the now with God, we cannot be moved by how others are judging us or even how we judge ourselves.
แล้วถ้าเราเดินกับพระเจ้าเราจะเดินไปกับพระองค์เราไม่สามารถเดินกับพระเจ้าในปัจจุบันได้ถ้าเราสนใจคำตัดสินของคนอื่นหรือตัดสินตัวเอง
And verse 4.
ข้อ4บอกว่า จิตสำนึกของข้าพเจ้าไม่ได้ฟ้องว่าข้าพเจ้าทำผิดแต่นั่นไม่ทำให้ข้าพเจ้าไร้ผิดองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเป็นผู้ตัดสินข้าพเจ้าเอง
The Lord judges us, but no man. We don't judge ourselves and no man judges us.
คือพระเจ้าจะเป็นผู้ตัดสินเองเราจะไม่ตัดสินกันและกันและเราจะไม่ตัดสินตัวเองด้วย
And the way that God judges is very different than the way man judges.
คือวิธีที่พระเจ้าตัดสินมนุษย์เนี่ยก็มันวิธีที่พระเจ้าตัดสินก็แตกต่างจากวิธีที่มนุษย์ตัดสินกันและกัน
Man is judging from human perspective.
คือมนุษย์ก็ตัดสินด้วยความคิดของมนุษย์
God is judging from heaven's perspective.
พระเจ้าตัดสินด้วยความคาดหวังที่มาจากฟ้าสวรรค์มนุษย์ ตัดสินจากความ
So it really doesn't matter.
คาดหวังของมนุษย์แต่ว่าพระเจ้าก็ตัดสินจากด้วยจากพระองค์
It really doesn't matter how humans, the human perspective and how humans judge.
คือมันไม่ได้สำคัญหรอกว่ามนุษย์จะคาดหวังอะไรจากกันและกันหรือตัดสินอะไรกัน
Jesus is the judge.
พระเยซูคริสต์ต่างหากที่เป็นผู้ตัดสิน
So how is he judging the situation?
แล้วพระองค์จะตัดสินเราอย่างไรในสถานการณ์นั้น
So not getting caught up in how humans judge, but how is the Lord judging?
ก็แล้วแต่พระองค์ว่าพระองค์จะตัดสินเราอย่างไรแต่ว่าเราให้เราอยู่กับพระเจ้าวันต่อวัน
Verse 5 says, verse 5.
ข้อ5บอกว่าฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินก่อนกำหนดจงรอคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาพระองค์จะทรงนำสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในความมืดมาสู่ความสว่างและจะเผยแรงจูงใจ ทั้งหลายซึ่งอยู่ในใจของคนทั้งปวงแต่เมื่อนั้นแต่ละคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้า
Sometimes it takes time to know the motive of the heart of people.
บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะรู้แรงจูงใจของผู้คน
Verse 6.
ข้อ6บอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้า ยกเรื่องตัวเองกับอปโลมาพูดก็เพื่อประโยชน์ของท่านเพื่อท่านจะได้เรียนรู้จากพวกเราถึง ความหมายของคำที่กล่าวว่าอย่าไปไกลกว่าที่เขียนไว้แล้วท่านจะไม่ยกคนนั้นมาข่มคนนี้
And then verse 7.
ข้อ7บอกว่าใครเล่า ทำให้ท่านผิดแผกจากคนอื่น สิ่งที่ท่านมีอยู่นั้นมีอะไรบ้างที่ท่านไม่ได้รับมาและถ้าท่านได้รับสิ่งเหล่านั้นมาจริงแล้วทำไมท่านพูดโอ้อวดราวกับว่าท่านไม่ได้รับมา
So in order to move in the now with God,
ดังนั้นใครก็ตามที่เคลื่อนด้วย ถ้อยคำของพระเจ้า
we just have to receive revelation now and move with him.
เราก็แค่รับเอาถ้อยคำที่ พระเจ้าได้เคลื่อนผ่านคนนั้นๆ
And the revelation is in the now with him.
การเปิดเผยสำแดงนั่นแหละจะประกาศพระเจ้า
And then not judging by human standard or human understanding.
แต่เราจะไม่ตัดสินตามความเข้าใจของมนุษย์ที่จะตัดสินกันและกัน
Not judging others around us or even judging ourselves by that.
เราไม่ตัดสินผู้คนรอบตัวเราและไม่ตัดสินตัวเอง
What is truly of God, you will see fruit.
ถ้ามันมาจากพระเจ้าจริงๆเราจะเห็นผลเอง
And what is not of God, there will be no fruit.
แล้วถ้านั่นไม่ได้มาจากพระเจ้ามันก็จะไม่มีการเกิดผลใดๆ
That we don't judge by our human understanding, we judge by fruit.
ดังนั้นเราจะไม่ตัดสินตามความคิดเห็นของมนุษย์แต่ว่าเราจะมองจากผลและเราจะตัดสินจากผลนั้น
So I just felt like I was reading that the other day and just felt like it was really important for me and for, I think, for the body of Christ in general.
เมื่อผมอ่านถ้อยคำนี้ผมก็คิดว่ามันสำคัญมากสำหรับผมแล้วก็สำหรับพี่น้องในพระกายของพระคริสต์ทุกคนด้วย
To just stay with him.
ที่จะอยู่เชื่อมต่อกับพระเจ้า ขณะในขณะต่อวินาที
And those things that are of God, you will see fruit from them.
แล้วถ้าสิ่งไหนที่เรารู้ว่ามาจากพระเจ้าเราจะเห็นผลนั้น
And those things that are not of God, no matter how good they sound, there will be no fruit.
และสิ่งไหนก็ตามที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าแม้ว่ามันจะดูดีในสายตาของมนุษย์แต่ว่ามันก็จะไม่มีการเกิดผลเกิดขึ้น
So that's what I had to share.
นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน